ตอนที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หมายใจ จริงสิ พวกเจ้าจัดการธุระในมือไปเถอะ อีกสองสามวันพวกเราจะออกเดินทางไปสำนักหมื่นพุทธแล้ว เฟิ่งจิ่วเอ่ยปาก ฟังแล้วทุกคนพลันตะลึง สบตากันก่อนถามนายหญิง สำนักหมื่นพุทธอยู่ที่ใด พวกเขาอยู่ที่นี่มาได้ระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้จะไปจากที่นี่แล้วอย่างนั้นหรือ อีกเดี๋ยวให้ฉีคังเล่าให้พวกเจ้าฟังโดยละเอียดแล้วกัน ฟ่านหลินพยักหน้ากล่าวว่า ได้ ข้าจะกลับไปจัดการธุระที่โรงยาหน่อย สิ้นเสียงนั้นแล้วเขาก็ถามอีกว่า นายหญิงวันหน้าจะยังกลับมาที่นี่หรือไม่ อาจจะกลับมาหรืออาจจะไม่กลับมา แต่เมืองหลิงเซียนเป็นเมืองใหญ่ อีกทั้งมีสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์อยู่ทางนี้ ต่อไปอาจมีโอกาสกลับมาก็ได้ กลับมาที่นี่หรือไม่นั่นก็ต้องดูว่ามีความจำเป็นหรือไม่ เดิมทีคิดพักเท้าที่นี่ แต่ตอนนี้คนทางนี้ล้วนรู้ฐานะของพวกเขาแล้ว จะเข้าออกทำธุระล้วนแต่ไม่สะดวก จะอยู่ต่อหรือไม่ก็ไม่แตกต่างกัน ฟังวาจาของนางแล้วทุกคนพยักหน้า ตกลง พวกข้าจะไปเตรียมตัวก่อน ชิงเฉิง เจ้ากับฉินซินออกไปซื้อของใช้เด็กมาหน่อย ในเมืองมีของขบครันมีหลายอย่างที่เมืองอื่นไม่มี ซื้อของจำเป็นกลับมาระหว่างทางจะได้มีใช้งาน เฟิ่งจิ่วสั่งให้นางสองคนออกไปข้างนอกสักครา เจ้าค่ะ สองคนตอบรับเสียงหนึ่ง เฟิ่งจิ่วกับเซียนหยวนมั่วเจ๋อยังเล่นกับลูกอยู่ในลาน ส่วนคนอื่นไปจัดการธุระในมือแล้ว ภายในจวนเจ้าเมืองตะวันออก สวีตัวมาถึงจวนเจ้าเมืองแล้ว ก็เล่าแผนการของเฟิ่งจิ่วให้ฉีคังฟัง ฉีคังครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนกล่าว ในเมื่อจะไปแล้วเจ้าเมืองอย่างข้าก็ต้องลงจากตำแหน่งด้วย เอาอย่างนี้แล้วกัน พวกเรากลับไปด้วยกันปรึกษานายหญิงสักหน่อยว่า ให้ใครรับช่วงต่อจวนเจ้าเมืองแห่งนี้ดี สวีตัวมองเขาถามว่าเจ้ามีคนในใจแล้วหรือ ฉีคังยกยิ้ม ข้าหมายใจให้เป็นหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มที่หนึ่งจิ้นอีเฟิง หากเป็นคนคนนี้รับช่วงต่อตำแหน่งเจ้าเมืองตะวันออก เช่นนั้นวันหน้าหากต้องการจัดการธุระอะไรก็ล้วนจะสะดวกมากขึ้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราไปกันเถอะ กลับไปบอกกล่าวนายหญิง ดังนั้นคนทั้งสองจึงมุ่งหน้าไปยังกระท่อมริมทะเลสาบ ภายในเรือนหลักหลังจากฉีคังบอกความตั้งใจกับเฟิ่งจิ่วแล้ว เฟิ่งจิ่วก็พยักหน้า อืม จัดการตามที่เจ้าว่าเถอะ แต่หากให้เขารับช่วงต่อตำแหน่งเจ้าเมืองตะวันออกคาดว่าคนในเมืองคงไม่พอใจเช่นกัน ดังนั้น เจ้าให้คนสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์ไปสักครา ให้พวกเขาจัดการเรื่องนี้ ได้ เช่นนั้นข้าจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ ชีคังกล่าวคารวะครั้งหนึ่งแล้วถอยออกไป แง หลังชีคังไปแล้วเสียงเด็กร้องไห้จาก็ดังขึ้น เซียนหยวนมู่เจ๋อที่อยู่ข้างๆพอเห็นบุตรชายในอ้อมกอดเฟิ่งจิ่วร้องไห้ บุตรีในอ้อมแขนเขาก็ร้องไห้ตามเช่นกัน เขาจึงกล่าวว่าน่าจะหิวแล้ว มา ส่งมาให้ข้า ข้าจะอุ้มเขาไปป้อนนม นางก้าวไปรับบุตรชาย อุ้มเด็กทั้งสองคนไปในห้อง เห็นนางเข้าไปข้างในเซียนหยวนโม่เจ๋อมองฉินซินซึ่งอยู่ในลานถามว่า วันนี้ตุ๋นอะไรให้นางกิน ฉินซินได้ยินก็ตอบทันที ที่ตุ๋นวันนี้คือน้ำแกงขาหมูวิญญาณ แต่นายหญิงไม่ชอบของมันเลี่ยนจึงเตรียมน้ำแกงใส่ไว้ให้ด้วย ไปยกมาเถอะเซียนหยวนโม่เจ๋อกล่าว บอกให้นางไปยกน้ำแกงมาจากห้องครัว เจ้าค่ะ ฉินซินย่อกายคารวะก่อนถอยออกไป ภายในห้องเฟิ่งจิ่วกำลังให้นมเด็กทั้งสอง พอเห็นพวกเขาที่กินอิ่มแล้วหรี่ตาลงก่อนผล็อยหลับไป นางก็อดหัวเราะเสียงเบาไม่ได้ ตอนที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด มาถึงที่ เซียนหยวนโม่เจ๋อเข้ามาเห็นนางนั่งอยู่ข้างเตียง อุ้มลูกสองคนไว้ก็ยิ้มออกมา ในดวงตามีแต่ความอ่อนโยนและรักใคร่ ในใจเขาย่อมอ่อนยวบเช่นกัน นี่คือภรรยาและลูกๆของเขา เป็นคนที่เขาต้องปกป้อง เป็นครอบครัวที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ขณะมองพวกเขา ตนพลันนึกถึงบัวดำที่ทำลายโลกที่ตอนนี้ตกอยู่ในกำมือของจอมมาร เขาหรี่ตาลงเล็กน้อย รอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆหดหาย ยันมือที่หัวเข่าสองข้าง แววตาแปลกประหลาด เฟิ่งจิ่ววางลูกทั้งสองคนลงบนเตียง ครั้นเห็นเขาจ้องสองเท้าของตนอยู่ที่ข้างประตู นางก็อดเจ็บปวดใจไม่ได้ ทันใดนั้น นางเดินไปข้างหน้าไปถึงข้างกายเขา เป็นอะไรไป ไม่เป็นไร เซียนหยวนมู่เจ๋อกล่าว กุมมือนางพร้อมกับมองไปข้างหน้า ลูกๆหลับแล้วหรือ อืม หลับแล้ว เฟิ่งจิ่วพลันยิ้ม พวกเขาสองคนเหมือนฮ่าวเอ๋อตอนเด็กๆเลย กินอิ่มแล้วก็นอนหลับ พูดแล้วพวกเราก็ไม่ได้พบฮ่าวเอ๋อมานานแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง คิดถึงฮ่าวเอ๋อที่ตนเลี้ยงดูอยู่ข้างกายมาตลอดห้าปี ในดวงตาของเฟิ่งจิ่วพลันปรากฏความคิดถึง ทีแรกให้เขาตามบิดามารดาแท้ๆกลับไป บัดนี้เวลาผ่านไปปีกว่า เด็กคนนั้นอายุหกปีเต็มไม่รู้ว่าตัวสูงเท่าไหร่แล้ว วางใจเถอะ เขากลับไปอยู่กับพ่อแม่แท้ๆ ทั้งสองย่อมต้องดี ต่อเขาอยู่แล้ว เซียนหยวนโม่เจ๋อกล่าวจากนั้นพูดกับเฟิ่งจิ่วว่า ข้าให้ฉินซินยกน้ำแกงให้เจ้าแล้วเจ้ากินหน่อยเถอะ เมื่อได้ยินคำนี้เฟิ่งจิ่วพลันนวดหน้าผากเอ่ยอย่างจนใจว่า กินอีกแล้วหรือเจ้าดูสิ ตั้งแต่อยู่เดือนเศษจนถึงตอนนี้ เอวข้าหนาขึ้นเป็นเท่าตัวแล้ว เซียนหยวนโม่เจ๋อยิ้มมุมปากมือหนึ่งลูบเอวนางอย่างแผ่วเบา ไม่หรอกเป็นเช่นนี้ดีมากข้าชอบ เฟิ่งจิ่วเห็นเขาใช้มือหนึ่งลูบเอวนาง อีกทั้งยังพูดจาเช่นนี้อีก ดวงตาคู่งามพลันชำเลืองมองเขา ก่อนถลึงตามองลามกให้น้อยหน่อยเถอะ เจ้าตำหนักนายหญิงน้ำแกงตุนมาแล้ว ฉินซินที่อยู่ในลานข้างนอกวางน้ำแกงลงบนโต๊ะแล้ว สองคนในห้องสบตากันเม้มปากยิ้มจากนั้นเดินออกไปข้างนอก ขณะเดียวกันณสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์ทุกคนมารวมกันอยู่ที่ตำหนักใหญ่เพราะการมาเยือนของฉีคัง คนของสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์เคยพบเขาน้อยนัก เนื่องจากเขาเป็นคนสนิทของประมุขคนนั้น จึงอดเหล่มองเขาอย่างพิจารณาไม่ได้ ต้นหยินเหอมองฉีคัง เพราะเจ้าสำนักกำลังเข้าฌานจึงไม่อาจออกมาได้ หากท่านมีธุระอะไรก็บอกกล่าวพวกข้าได้เช่นกัน คนที่นั่งอยู่ที่นี่ล้วนเป็นผู้อาวุโสและผู้นำยอดเขาของสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์ สามารถตัดสินใจเรื่องทั่วไปได้ทั้งหมด ฉีคังฟังจบก็พยักหน้า วันนี้ข้ามาเพราะเรื่องเดียว นั่นคือ อยากมอบตำแหน่งเจ้าเมืองตะวันออกให้กับหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มที่หนึ่ง เพียงแต่หากข้าลงจากตำแหน่งนี้กลางคัน ต้องทำให้ทุกคนในเมืองไม่พอใจอย่างแน่นอน จึงอยากขอให้สำนักเซียนนภาพิสุทธิ์ของพวกท่านออกหน้าจัดการแทน เมื่อฟังถึงตรงนี้ทุกคนประหลาดใจเล็กน้อยอดมองหน้ากันไม่ได้ ก่อนที่ผู้อาวุโสคนหนึ่งจะถามว่าแล้วท่านเล่า เหตุใดไม่เป็นเจ้าเมืองตะวันออกแล้ว ไม่ใช่ว่าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีหรอกหรือ พวกข้ากำลังจะไปจากที่นี่คงจะไม่กลับมาในเวลาอันสั้น ดังนั้นจึงไม่อาจรับหน้าที่เจ้าเมืองตะวันออกได้อีกต่อไป ฉีคังกล่าวเสียงขรึมมองทุกคนพร้อมกับเอ่ยวาจา ข้อดีข้อเสียของการเป็นเจ้าเมือง มีความสามารถหรือไม่ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับชาวบ้านในเมือง ถึงได้เลือกจิ้นอีเฟิงมารับช่วงต่อ เมื่อกล่าวจบเขาก็พูดต่อทันที เรื่องนี้นายหญิงของข้าเห็นชอบแล้วหวังว่าจะมีการจัดการอย่างเหมาะสม ผู้อาวุโสคนนั้นฟังจบพลันมองไปที่ทุกคน ในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกข้าย่อมออกหน้าจัดการให้ เรื่องนี้พวกท่านไม่จำเป็นต้องเป็นห่วง